พูดให้ครูฟัง
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีตัว สองดอก สองจุดมาขายนะครับ มาดูอาวุธกันนะครับ ชื่อว่า เลโซน่า ยี่สิบสี่ User นะครับ เป็นตัวของเพื่อนผมเองครับ ปืนหลักๆก็มีอาร์คครบนะครับ อาร์คคริสนี่ครบหมดนะครับ มีอาร์คไอซี ห้าวัน มีบาเลตนะครับ ตัวนี้มีบาเลตครับ พกบอมครบนะครับ ทั้งบาเลตทั้งพกบอมนะครับ ตัวละครยังมีหน้ากากขาว หกสิบแปด วัน ไอเทมไม่เหลือ มีเงินในตัวอยู่หมื่น point นะครับ ส่วนฉายานะครับ ฉายานี่ลั่นสี่คุมคุมนี่ครบหมดนะครับ ฉายาสไนฉายานี่ขาดแค่ลูกซองกับระเบิดนิดหน่อยนะครับ ครับผม